ใครเข้าใจอยู่ได้อันเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเศร้าเศร้าเศร้าเห็ดไข่แล้วมาเห็ดเปลี่ยวแล้วด้วยว่าคักด้วยเนี่ยนั่นมันก็ข่อยก็น่าคิดอยู่ได้พี่น้องแล้วแต่ข่อยก็น้อยใจจังซี่นะป้าดกูเห็นไหนน้ำบ่สุคนประเดี๋ยวจังสิเพราะว่า มาต่อต้านมาขี่ข่านอยู่นี่ อัน งานหลายกับว่าหลายงานหน่อยกับว่าหน่อย ก่อนที่เปิดวงนี่มานั่งเช็คบอร์ดได้ว่ามีงานถึงกี่งาน ข่อยก็ มีงานให้ทำทุกวันข่อยก็เปิดวงมาข่อยก็เอ้า คือลูกน้องเรามันก็ถามว่ามีงานอ่ะกี่งานต่อเดือนเราก็เลยมีเต็มดูเปิดออกมาไม่ต่ำกว่า25งาน ยิ้มเปยเปยและวันนี้วงเรามันรุ่งเรืองเกิดขึ้นวันเดือนหนึ่ง40กว่างานเนี่ย เดือนหนึ่ง40กว่างานนี่พากันเหนื่อยพากันขี้ค้านพากัน
ทำเอาแฟนคลับและลูกวงสะดุ้งกันทั้งไลฟ์เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะได้ออกมาสารภาพตรงๆค่ะว่าไม่แน่ปีหน้าอาจยุบวงโตเกียวมิวสิคค่ะคุณผู้ชมค่ะหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะก็ได้พูดไว้ช่วงหนึ่งประมาณว่าเพราะช่วงหลังลูกวงเริ่มบ่นเหนื่อยงานเยอะแถมมีอาการขี้เกียจนะคะไม่มีไฟเหมือนช่วงเปิดวงใหม่ๆที่ต่างคนต่างลุยอยากมีงานอยากมีคิวแน่นๆหนุ่มบิ๊กก็ได้เล่าต่ออีกนะคะว่าประมาณว่าตอนเปิดวงใหม่ๆทุกคนกระตือรือร้นมากแต่พอคิวงานแน่นต่อเนื่องความล้าเริ่มสะสมค่ะจนหลายคนนะคะเปรยว่าเหนื่อยไม่เหมือนเดิมทำให้บิ๊กเองเนี่ยก็เริ่มคิดว่าถ้าจัดการทีมไม่ได้และถ้าบรรยากาศยังไม่ดีขึ้นจริงๆเนี่ยปีหน้าอาจจะต้องตัดสินใจยุบวงอย่างที่หนุ่มบิ๊กได้พูดไว้ในไลฟ์นะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมเนี่ยไปดูกันว่าหนุ่มบิ๊กพูดไว้ว่ายังไงบ้างค่ะ
ใครเข้าใจอยู่ได้อันเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเศร้าเศร้าเศร้าเห็ดไข่แล้วมาเห็ดเปลี่ยวแล้วด้วยว่าคักด้วยเนี่ยนั่นมันก็ข่อยก็น่าคิดอยู่ได้พี่น้องแล้วแต่ข่อยก็น้อยใจจังซี่นะป้าดกูเห็นไหนน้ำบ่สุคนประเดี๋ยวจังสิเพราะว่า มาต่อต้านมาขี่ข่านอยู่นี่ อัน งานหลายกับว่าหลายงานหน่อยกับว่าหน่อย ก่อนที่เปิดวงนี่มานั่งเช็คบอร์ดได้ว่ามีงานถึงกี่งาน ข่อยก็ มีงานให้ทำทุกวันข่อยก็เปิดวงมาข่อยก็เอ้า คือลูกน้องเรามันก็ถามว่ามีงานอ่ะกี่งานต่อเดือนเราก็เลยมีเต็มดูเปิดออกมาไม่ต่ำกว่า25งาน ยิ้มเปยเปยและวันนี้วงเรามันรุ่งเรืองเกิดขึ้นวันเดือนหนึ่ง40กว่างานเนี่ย เดือนหนึ่ง40กว่างานนี่พากันเหนื่อยพากันขี้ค้านพากันหาแต่วันหยุด เดี๋ยวปิดวงแล้วหยุดยาวแน่นอน คอยบอกเลย อีหลี คอยบ่เฮ็ดข่อยก็บ่ลำบากเพราะว่าข่อยเป็นคนขยันอยู่แล้วข่อยเฮ็ดน้ำใหม่ไปหารับจ้างก็ได้ตัดอ้อย ตัดไอ้อันเสียบมันก็ได้ถอดมันก็ได้ ข่อยบ่ลำบากแต่ว่าข่อยเฮ็ดอยู่นี่คือ บุคลากรเรามันเยอะเราต้องไปเป็นทีมเราต้อง โชว์ on stage ต้องเลือดเราต้อง10 10 10 10 10
ยังไงก็ตามนะคะคุณผู้ชมค่ะหลังจากประเด็นนี้ถูกพูดถึงกันสนั่นค่ะล่าสุดหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะก็ได้ออกมาอัปเดตท่าทีของทีมงานแบบชวนขำบนโซเชียลนะคะโดยได้โพสต์ข้อความว่าล่าสุดผู้จัดการวงของวงโตเกียวนางอาจกลัวบอสบิ๊กยุบวงดนตรีวันนี้มันรีบโทรรับงานไว้ขายงานจนเกือบเต็มปีงานไว้ล่วงหน้าถึงปี 2571 กูสิโมโหหรือดีใจช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยหลังจากนั้นนะคะก็ได้มีแฟนๆค่ะเข้ามาคอมเมนต์ประมาณว่ามีแต่คำว่าเลิศสุดปังค่ะแล้วก็ได้บอกนะคะว่าอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว3ปีหน้าฉันอยากเบิงแล้วก็ได้บอกอีกนะคะว่าบอสยุบแล้วพี่จะไปดูวงไหนละทีนี้อย่ายุบอย่ายุบแล้วก็ยังได้บอกอีกนะคะว่าใครอยากสละเรือลงได้เลยจ้ามีคนพร้อมและอยากลอยเรือไปกับบอสเยอะแยะและยังได้บอกอีกนะคะว่าอย่าฟ้าวยุบแม่ยังไม่ได้จ้างไปเบิ่งส่วนตัวเลยรอถูกเลขก่อนและบอกอีกนะคะว่าผู้จัดการโบ๊ทแม่ตบมือให้ล้านครั้งพร้อมบอกอีกนะคะว่าสมองเป็นเลิศการตลาดดีคักยกให้ฉลาดที่สุดก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่แหละจ้าสุดยอดและยังบอกอีกนะคะว่าห้ามยุบเด้อหลายคนนะคะเข้ามาบอกว่าหมดสิทธิ์ยุบวงจากบอส555จัดเต็มเลยผู้จัดการปังจริงลงเมืองเลย80งานพร้อมบอกนะคะว่านั่นคือยาลดความอ้วนงานเยอะน้ำหนักก็จะลดลงเองแต่หรือว่าเพิ่มขึ้นอีอีและยังได้บอกนะคะว่าด้านดีก็มีด้านร้ายก็มีเหมือนกันทุกคนเพราะฉะนั้นหันด้านดีให้คนอื่นเถอะคนอื่นจะได้มีกำลังใจปังปุริเย่ขนาดนี้ถ้ายุบวงเสียดายแน่ๆพร้อมบอกนะคะว่าปังปังจ้าต้องดีใจสิคะบอสบิ๊กแฟนๆหลายคนนะคะก็รอติดตามได้เลยว่าปีหน้าหรือปีต่อๆไปค่ะวงโตเกียวมิวสิคเขาจะมอบเสียงหัวเราะมอบความสุขอะไรให้พวกเราอีกติดตามกันได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ